สวัสดีครับ อ่าตอนนี้ ก็ได้ทำการทำเครื่องนะครับ อของรถลูกค้า อีคา สี่ G สิบห้า นะครับอตอนนี้ก็ได้ทำเครื่องและก็ระบบของมันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ประกอบเอ่อเข้ามาตามเดิมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับก็คืออาการเดิมนะครับเอ่อเครื่องมันไม่ค่อยมีแรงเหยียบแล้วมันไม่ค่อยไปมันไม่ค่อยพุ่งแล้วเอ่อ เครื่องเดินลักษณะไม่ครบสูบนะครับ เอ่อ งานที่ทำก็มีหลายจุดอยู่นะครับ มีอะไรบ้างก็คือว่าได้จัดแหวนลูกสูบใหม่นะครับแล้วก็ได้ทำการ ทำวาล์ว ทำระบบวาล์วใหม่พบว่าวาล์วรั่วนะครับแล้วก็เปลี่ยนประเก็นฝาสูบใหม่ ประเก็นฝาสูบก็รั่วนะครับเอ่อแล้วก็หัวฉีดตันแล้วก็ทำการล้างอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จานจ่ายพังนะครับแล้วก็ทีนี้ได้ทำการแปลงเป็นชุดคอยแยกไปแล้วนะครับอ่านั่นคือตัวโมดูลขับนะครับแล้วคอยที่นี้มันเป็นคอยของ ซี เค ทู นะครับ อ่า นั่นเลยนะครับซึ่งเป็นคอยของ ซี เค ทู มันจะอยู่แยกแล้วนะครับ เอ่อแล้วก็พบอย่างนึงก็คืออ่ากองเบนซินเนี่ยนะครับเอ่อ มีคราบขี้โคลนเยอะเลยนะครับแล้วก็เอ่อไล่ไปจนที่ว่าไปที่ถังน้ำมันก็มีคราบขี้โคลนแล้วก็ได้ทำการถอดถอด ถังลงแล้วก็ทำความสะอาดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกอย่างก็ เข้าที่สมบูรณ์ ตามเดิมแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมเปิดฝาหม้อน้ำอยู่เราจะไปสตาร์ท เครื่องกันนะครับจะลองเครื่องกันว่าเป็นยังไงบ้าง อ่าโอเคนะครับ สตาร์ททีเดียว สตาร์ททีเดียวชึ่งเลยนะครับแล้วก็มาดูที่ฝาหม้อน้ำนะครับ อ่าน้ำนิ่งเลยนะครับ อ่าเนี่ยนี่คือไม่มีดันไม่มีอะไรเลยนะครับอ่านี่กำลังมันจะดันแล้วเนี่ย น้ำจะล้นแล้ว เราต้องปิดฝาเข้าไปก็คือว่าสรุปว่าน้ำนิ่งนะครับแสดงว่าปะเก็นที่เราใส่อ่าฝาอ่าปะเก็นฝาสูบที่เราใส่นั้นคือแสดงว่าอ่าสนิททุกทุกมุมนะครับ อ่าเครื่องก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่า นิ่งๆเงียบๆนะครับ ไม่มีสั่นนะครับ เครื่องเดินเรียบนะครับแล้วก็สายพาน สายพานเครื่องก็เส้นใหม่นะครับ ลองเบิ้ลเครื่องกันหน่อยดูครับ โอ้โหเครื่องแรงมากครับ กำลังอัดกำลังอัดเนี้ยฟิตเลยนะครับผม แล้วก็มาดูรอบข้างในนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเบิ้ลรอบ นะครับผม แต่นิดเดียวฟาดนะครับ โอ้โห กำลังดีมากนะครับ ก็ จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสรุปก็คือว่า อ่าเครื่องเดิน เรียบปกติกำลัง เครื่องเนี้ยฟิต กำลังอัดลูกสูบอะไรตรงนี้ฟิตหมดนะครับแน่นๆพร้อมออกซิ่งได้เลยนะครับผม อ่ามาดูรอบนะครับอ่าหลังจากที่ว่าทำเครื่องเสร็จแล้วปุ๊บอ่ารอบก็จะอยู่นิ่งๆนะครับ อ่าก็จะอยู่ที่ประมาณพันหนึ่งแล้วก็ทีนี้จะลองเปิดแอร์นะครับ โอ้แอร์นิ่งๆเลยนะครับแอร์ทำงานอยู่นะครับ แอร์นิ่งๆนะครับ ลองอ่า จะลองเบิ้ลให้ดูนะครับ โอ้ ว้าว นี่ไม่มีอืดเลยนะครับแอร์ทำงานเหยียบแล้วไม่มีอืดนะครับ โอ้รอบแรงมากนะครับ ปิดแอร์นะครับปึ๊บ อ่ารอบก็นิ่งอยู่เท่าเดิมนะครับ อ่าเดี๋ยวจะลองแตะแตะแค่แตะนะครับ รอบพุ่งไปเลยนะครับผม เนี่ยฮะแต่นิดเดียวฟาดแต่นิดเดียวฟาดนะครับ อ่านี้เอ่อ ไม่กล้าเหยียบเอ่ออยู่ที่เจ็ดแปดพันนะฮะกลัว กลัวว่าจะมีหม้อมีตะหลิวลอยเข้ามานะฮะ เดี๋ยวข้างบ้านมันจะรำคาญเอานะครับ เครื่องแรงดีมากครับผมสวัสดีครับ วันนี้มารีวิวของรถลูกค้านะครับ อ่าวันนี้มาทดลองขับจริงเลยนะครับ หลังจากที่ว่าทำเครื่องให้กับ รถลูกค้าท่านนี้นะครับ อาการเดิมก็คือรถเหยียบไม่ค่อยมีแรงนะครับ ไม่ค่อยพุ่งไม่ อืดแล้วก็เหยียบแล้วสั่นๆครับ แต่ตอนนี้เหยียบนิ่งมากครับ เหยียบแล้วลื่นๆครับ แต่นิดเดียวพุ่งๆเลยครับ สังเกตว่าผมแค่ ปลาย แค่แตะแค่ปลายเท้านะครับ ตอนนี้ครับ ไม่กล้าขับ แรงครับ พอดีมีครอบครัวมา อันนี้ครับ กดนิดเดียวพุ่ง กดนิดเดียวพุ่งเลยครับผม อ่า แรงมากนะครับ ขับลื่นๆเลยครับผม ไม่มีอืดไม่มี สั่น อ่า แต่นิดเดียวไปฮะ แต่นิดเดียวไปไป ถ้ากดแบบ ทั่วไปเต็มที่นี่โอ้โห อ่ารถแรงมากครับ โอเคครับ ก็โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ